โอเคท่านผู้ชมสวัสดีซูมีนัทท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่กับ 12K กับเกม Soccer Striker ท่านผู้ชมเป็นเกมในค่ายของ Micro Gaming ท่านผู้ชม Soccer วันนี้เล่นพรีเมียร์ลีกเนาะพรีเมียร์ลีก พูดอะไรของเองนี่ว่าแอดพรีเมียร์ลีก เอาให้มาช้าๆหน่อยอย่าเป็นลูกครึ่งจริงหรอ โอเคดอกแรกเข้าง่ายดอกที่สองเข้าไม่ง่ายนะหลวงบอกไว้เลย ชึบโอเคขึ้นมา1,900นี่ถือว่าคุณโชคดี มันขึ้น5,500ยากมากบอกไว้เลยถ้าคุณไปได้นี่คือคุณคือสุดอะ ไปสเต็ป7ได้เนี่ย ไอ72,500เนี่ย ถ้าไปได้คืออย่างฟุกเลยนะ แอดก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะผู้ชมเล่นพรีเมียร์ลีกไม่เคยคิดว่าจะได้กำไรเลยแค่มาลองเล่นเผื่อฟุกว่ามันยิงไปเข้าเนาะ แค่นั้นเลย ไม่ต้องไปหวังอะไรมากนะผู้ชม มันคือ มาลองเล่นสโมสรหน่อย โอ้โหสโมสรดูยากเลยนะ พอมันปัดตั้งแต่ดอกแรกนี้ ไอก็ไม่รู้ว่าไอจะต้องเล่นยังไงนะผู้ชม มาขึ้นหน่อยโอเค อย่างน้อยพอได้ลุ้นโอเค เฮ้ยเฮ้ย โอเค เป็นไงโดน คิดว่าไปได้แล้วเมื่อกี้อ่ะ ไม่เอาอะไรมาก เล่นสโมสรขอ 20K อ่ะ แต่ก็จะขึ้น 20K เนาะดูดิ จับทุกเม็ดไม่ปล่อยสักเม็ดท่านผู้ชม ใส่ทุกดอกหมึกแล้วบอกเพื่อนรักเนี่ยแบบนี้เนี่ย โอ้โหไม่เอาอะไรเลย ไอ้บ้า ชึบโอเค ชึบ โอเค ชึบ โอเค ชึบปุ๊บ โดน ทำไมไม่กดเลยวะเมื่อกี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันเราเน้นกำไรเยอะไงเกมนี้ เราเลยไม่กดท่านผู้ชม เราหวังหมดแม็กแต่แม็กก็หมดเราเหมือนกันน่ะ โอ้โห พรีเมียร์ลีก โอ้โหพรีเมียร์ลีกก็คือไม่ให้นะสโมสรก็จับแบบจับดีจังอ่ะ อ๋อโห ดูดิ โอ้โหดูดิโหดกว่าพรีเมียร์ลีกอีกมั้งเนี่ย ลูกหนึ่งปล่อยลูกสองโดนแตะ ข้าว่าก็ต้องเป็นแบบนี้นะผู้ชม เกมนี้มันไม่มีอะไรมากแค่ยิงเข้าก็รอแจ็คพอตแล้วก็จบแต่มันกว่ามันจะเข้านะผู้ชมเจ็บจี๊ดอ่ะ โอ้โหมันจับบอลทุกเปิดแล้วเรามันจะรอดได้ยังไงอ่ะ ดูดีมันทำกับแอดได้ลงคอ เซ็งปุ๋ยเลยเนาะ โดนแบบนี้เราก็ โอเคไม่เอาละไม่เอาอะไรเลยโดนแบบนี้ก็พอกันที